อ่าโอเค สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชาว Forexfusion ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟประจำวันนะวันนี้วันที่ สิบสี่ นะครับ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ หยุดยาวด้วยแหละนะน่าจะ ห้า วันเลยนะครับ บางท่านอาจจะใช้เวลานี้ในการ อ, ออกไปเที่ยวนะครับ กับครอบครัวก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วกัน นะส่วนผมก็เหมือนเดิมไม่ได้ไปไหนครับ โอเคเอามาดูคู่แรกครับ ทองคำเนี่ยหลังจากที่เมื่อวานนะครับ ราคาเนี่ยมีการทุบลงไปนะผมยังไม่ได้แก้พวกกรอบราคานะ ราคาเนี่ยมันทุบลงไปเห็นไหมครับ ทุบลงไปแล้วมันก็ดีดตัวขึ้น นะ อ่ามัน หลุดลงไปแล้วก็ดีดตัวขึ้นถูกไหมครับอ่ะ เมื่อคืนอะเนาะอ่ะก็โอ้สนุกสนานเลยครับกราฟเมื่อคืนคือพูดง่ายว่า ไม่เป็นทรงเลย คือไม่ไม่เป็นทรงแล้วก็เล่นยากนะครับแบบโอ้น่าหงุดหงิดมาก คือจะลงก็ไม่ลงจะขึ้นก็ไม่ขึ้นนะ เออเอาโอเคเอามาดูทองคำเนาะที่มันหลุดลงไปนะครับ แล้วมันก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมาทันที แบบนี้เราจะ เล่นยังไงเนาะเล่นยังไงจะทำกรอบราคายังไงนะครับ ในในในระบบ ของผมอะนะนะ โอเคเรามาดูกันนะครับ จากเคสนี้นะครับ ผมให้เป็นเคสพิเศษละกัน ซึ่งตามหลักจริงๆเนี่ยนะถ้าถ้าถ้าเอาตามระบบเลยเนี่ยเราควรจะ ต้อง mark กรอบราคา แบบนี้นะครับ swing high อยู่นี่ swing low อยู่นี่นะครับ แล้วก็ควรที่จะโฟกัส เล่น sell ลงไปแล้วนะครับ คือยังมอง sell อยู่นะ แต่อันนี้คืออธิบายเรื่องของการทำกรอบราคา นะ คือถ้าเป็นแบบนี้ผมจะทำกรอบราคาแบบนี้ นะ คือถ้าตามทั่วไปอ่ะนะแต่ประเด็นก็คือสิ่งที่เราเจอก็คือ ไอ้ช่วงเนี้ย ราคามัน มันไม่ค่อยสวย มันไม่มี มันไม่มีแรงอ่ะเหมือนอย่างเหมือนแบบอย่างช่วงแบบ เหมือนพวกแบบพวกไหนอ่ะ พวกเนี้ยเห็นไหมครับ ที่มันเวลามัน break low มัน มัน มันแทงลงไปเลยอ่ะ แต่ในขณะไอ้ตัวเนี้ย แทงแล้วก็ดีดขึ้น แทงแล้วก็ดีดขึ้นอย่างเงี้ยครับ มัน มันเลยรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ไหว ถ้า ถ้าเราทำกรอบราคาแบบนี้มันมี คือยังไงก็มีโอกาสที่จะแทงขึ้นอยู่แล้วอ่ะ คือถ้าทำกรอบนี้นะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าโซนพวกนี้มันไม่มีตำแหน่งไหนที่มันมีความแข็งแรงเลย ถูกไหมครับ เราสามารถดูได้จากอะไรฮะ imbalance ถูกไหม เออ มันไม่มี imbalance เลย ไม่มีตำแหน่งไหนที่มี imbalance อ่า ก็เลย ก็เลยยกให้เป็นเคสพิเศษละกัน เพราะเนี่ย ในวันนี้ผมจะ mark กรอบราคาเนี่ยนะ แบบนี้นะครับ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะครับ คือ คือขอเป็นเคสพิเศษละกันนะครับ เผื่อแบบ สมาชิกที่เป็น full course ผมนะ เขาถามว่าทำไมผม mark อย่างนี้นะ ก็ถือโอกาสอธิบายไปเลยนะครับ ถือเป็นเคสพิเศษละกัน ผม mark แบบนี้นะครับ วันนี้นะครับเหมือนเดิมผมก็จะรอ sell ที่โซนด้านบนนะครับโซนสีเทาด้านบนก็น่าจะราคาประมาณสัก หนึ่งเจ็ดหกสาม โดยประมาณนะหมายถึงว่า หนึ่งเจ็ดหกสาม ขึ้นไปเนี่ยเริ่มละเริ่มที่จะรอนะครับรอฟอร์มในการที่จะรอ sell โอเคเนาะคือ หนึ่งเจ็ดหกสาม ขึ้นไปเนี่ยรอฟอร์มละเพื่อจะ sell ลงมานะครับอ่าทีนี้เรามาเช็คในเรื่องของ pattern นิดนึงอ่าผมเอา X ตำแหน่งนี้นะครับ ลาก Fibo ลงมาเช็คหน่อย ตัวนี้พัก เจ็ดสิบแปดจุดหก เห็นไหมฮะ วิ่งลงมาเด้งพัก เจ็ดสิบแปดจุดหก ย่อ พัก เจ็ดสิบแปด จบเท่าไหร่ครับ จบเท่าไหร่ จบ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ถูกไหมอ่าตำแหน่งนี้ครับ คือตำแหน่งเขาเรียกว่า พี อาร์ ซี นะครับ ก็คือ potential reversal นั่นเอง ไอ้ potential reversal ก็คือตำแหน่งหรือว่าราคาที่มีโอกาสที่จะกลับตัว เข้าใจครับว่าตำแหน่งหรือราคาที่มีโอกาสไหมมีโอกาสนะครับ ไม่ได้บอกว่าจะกลับตัวนะครับ อ่าเขาเรียกว่าเป็นจุดที่มีโอกาสสูงมากที่ราคามันจะกลับตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ทองคำผมมองว่ามีโอกาสขึ้นต่อนะครับ ใน time frame เอช วัน มีโอกาสขึ้นไปที่ประมาณสัก หนึ่งเจ็ดหกสาม เอาไหมเอา หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ก่อน หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ นะครับ ขึ้นไปเนาะจนถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง นะครับ ขึ้นมาในรูปแบบของ D point butterfly นะครับ ผมก็จะรอ sell ที่บริเวณนี้นะครับ อ่ะก็จะเป็นทรงอย่างเงี้ยนะนะครับ รอฟอร์มแบบนี้เพื่อ sell ทีนี้ผมก็ตั้งเตือนครับเนี่ย ตั้งเตือน แค่นี้เองนะครับ ถ้าราคาขึ้นมาไม่ถึงก็ ก็ไม่ต้องไปสนใจมัน เราก็ไปดูผู้อื่น ถูกไหมครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าขึ้นมาแตะปุ๊บ มันจะเด้งเตือนที่แอปใช่ไหม เราก็ค่อยมาเริ่มโฟกัส เริ่มหาจังหวะในการเข้าเล่น โอเคนะครับทองคำยังมองเป็นเทรนขาลงอยู่ ที่ถัดมาครับ เรามาดูภาพใหญ่นิดหนึ่ง ใน สี่ ชั่วโมงเรามองไง ใน สี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ใน สี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ swing low เนี่ยนะครับ ผมจะให้ว่าอยู่ที่เดียวกันกับ internal low นะครับ อยู่ที่เดียวกันเลยนะครับ อยู่ที่เดียวกันเลย ขออันนี้เป็นเคสพิเศษนะ ขอเป็นเคสพิเศษแล้วกัน อ่าตำแหน่งที่นะครับหน้า sell นะครับ ในของกรอบราคา สี่ ชั่วโมงคือตำแหน่งนี้ครับ เป็นตำแหน่งที่หน้า sell นะครับ เพราะว่าตำแหน่งนี้เป็น supply หรือว่า เอช ดี ซี zone ที่ค่อนข้างสวย แล้วก็ตำแหน่งนี้เป็นอะไรครับ เป็นอะไรเอ่ย เป็น pullback ด้วย ใช่ไหมเป็น pullback zone ด้วย ถูกไหมครับทำไมถึงว่างั้นอ่ะมันเคยเป็นอะไรครับ ราคาลงมาเด้งขึ้น เป็นแนวรับ ถูกไหมครับ ราคาวิ่งลงมาเด้งขึ้น ถูกไหมราคาหลุดลงราคาหลุดลงมาได้ ขึ้นมา test เป็นครับ ทุบลงแสดงว่าอะไรครับตำแหน่งนี้ นะครับบางท่านก็เรียกว่าเป็นแนวรับแนวต้านถูกไหมครับบางท่านก็จะเรียกตำแหน่งนี้ว่า flip zone ทำไมถึงว่า flip flip ก็คือเปลี่ยนอะเออเปลี่ยนจากแนวแบบอันนี้คือรับใช่ป่ะอ่าอันนี้รับ อ่าเปลี่ยนจากรับกลายเป็นต้านก็เลยเรียกว่า flip zone อย่างเงี้ยแต่ว่าผมผมจะเรียกว่าเป็น pullback นะครับเป็น pullback คือแบบมันก็เหมือนกันอะอยู่ที่ว่าจะเรียกอะไรมากกว่าถูกไหมคือถ้าถ้าสมมตินะสมมติ สมมติว่าอ่าท่านท่านมาแบบสมมติท่านอยู่อยู่อยู่กลุ่มอื่นแล้วมาคุยกับผมว่าอันนี้เป็นแนวรับแนวต้านครับผมก็จะไม่รู้ละแบบเฮ้ยอะไรวะตรงไหนวะแนวรับต้านแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยตำแหน่งนี้เป็น pullback ผมก็จะลองผมก็จะรู้ว่าผมต้องหา pullback ตรงไหนเข้าใจไหมเหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ยมันคล้ายๆกันนะครับ นะต่างกันแค่ชื่อชื่อเรียก นะครับซึ่งชื่อเรียกที่มันเกิดขึ้นนั้นนะครับมันมาจากกลุ่ม นะครับกลุ่มหรือว่าสังคมกลุ่มหนึ่งแล้วก็ ระบบเทรดนั้นมีการที่จะ ถูกปล่อยออกมาหมายถึงว่าเป็นศัพท์ที่อยู่ในกลุ่มใช้เฉพาะในกลุ่มนั้นแล้วมีการปล่อยออกมาเช่น อย่างเช่นผมพูดคำว่า เอช ดี ซี Zone เนี่ยท่านไปหาอะไรในเน็ตมันไม่มีหรอกมันไม่มีใครคำใช้คำว่า เอช ดี ซี Zone อยู่แล้ว นะครับทั้งโลกมันใช้ order block กัน เข้าใจอย่าง อ่าแต่จริงๆมันคือมันก็คือ supply มันก็คือ order block แต่ผมเรียก เอช ดี ซี ทำไม อ่าเห็นไหม ทีเนี้ยพอพอคนที่มาเรียนกับเราเนี่ยเขาพูดคำว่า เอช ดี ซี ผมก็จะรู้ มันเพราะมันเป็นศัพท์ของผมไง คือเป็นศัพท์เฉพาะในกลุ่มเพื่อนๆก็จะรู้ว่าอ๋อ เอช ดี ซี คือตรงนี้ เข้าใจนะครับเพราะนั้นเนี่ยบางท่านเนี่ยถามมาว่า เอช ดี ซี คือตรงไหนครับผมหาข้อมูลอ่านไม่เจอเลยคือไม่เจออยู่แล้วนะครับโอเคนะมันเกิดขึ้น จากตัวผมเองนะครับ order block เนี่ย มันเกิดขึ้นคือผมไม่รู้ว่ามาอะไรก่อนหลังนะ เอช ดี ซี เนี่ยมันเกิดมาจากว่าผมเนี่ย ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของ demand supply ว่ามันตีโซนยังไงเราก็เลย ไปสังเกตจากแท่งเทียนเกิดขึ้น อ่าเออเราก็ไปสังเกตจากแท่งเทียน นะครับสังเกตบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าปุ๊บพอเราจับหลักได้ผมก็เลยตั้งชื่อมันเลยว่า อ่า เอช ดี ซี zone ก็คือ hidden candle คือเป็นแท่งเทียนแบบ ที่แบบซ่อนไว้อะคือถ้าคุณหาเจอคุณก็ตีโซนได้อะไรเงี้ยนี่คือที่มาของว่า เอช ดี ซี zone ทีนี้ถัดมาพอเรามาอ่านพอช่วงเนี้ยหลังๆปีสองปีที่แล้วเนี่ยพอเรามาอ่านเทรดของฝรั่งเนี่ยฝรั่งมันมันมันตีโซนเหมือนเราเลยเราก็สงสัยว่าเอ้ยทำไมเหมือนกันเลยวะ อ่าทำไมเหมือนกันเลยเหมือนกันทุกอย่างเลยฝรั่งเนี่ยเขาเรียกตำแหน่งนี้ว่า order block เข้าใจไหมแค่นั้นเองนะครับ มัน order block ก็จะมาจาก กลุ่มก้อนอีกระบบหนึ่งบางบางระบบเรียกว่า อาร์ ที โอ return to order block บางระบบเรียก order block อย่างเดียวเข้าใจไหมมันเป็นแค่ศัพท์เพราะฉะนั้นอย่าไปอย่าไปเอออตามอ่ะคือให้ยึดมั่นในระบบในวิธีการของตัวเองเข้าใจไหมครับคือแค่โซนมันตรงมันตรงกันโซนมันเข้าท่า ผมว่าพอละไอ้เรื่องศัพท์นี่ มันบางทีมันก็เอาไว้ให้เท่เหมือนกันนะ อ่าเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย imbalance อย่างเงี้ยไม่ใส่ได้ไหม <laughs> ไม่ใส่ก็ได้ ถูกไหมใส่ไปก็เท่านั้นอ่ะคือถ้ามันจะไปมันก็ไปถูกไหมต่อให้มันมี imbalance ต่อให้ราคามันจะไปมันก็ไป ใช่ไหมแต่บางทีเนี่ยถ้าเราใส่ไว้ เอ่อมันก็จะดูแบบสวยงามดูทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่แบบมีความละเอียดในการวิเคราะห์ นะครับ โอเคไหมอ่าอันนี้คืออันนี้วัตถุประสงค์ที่ผมพูดคำนี้ก็คืออยากให้ทุกท่านเข้าใจว่าคำแต่ละคำที่มันเกิดขึ้นในตลาด forex เนี่ยมันมีเยอะมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะมีบางอันที่ เรียกต่างกันแต่ความหมายเหมือนกันเข้าใจไหม เออเหมือนเรียกสิ่งของสิ่งหนึ่งภาษาเหนือกับอีสานอ่ะสุดท้ายคืออันเดียวกันเข้าใจไหมแต่เรียกคนละแบบโอเคนะครับอ่ะ ทองคำมีแค่นี้ทองคำมีแค่นี้นะครับมีโอกาสฟ้องไปจบที่ประมาณสักหนึ่งเจ็ดหกสี่ขึ้นไปโดยประมาณจนถึงหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองนะครับแต่ถ้าราคาหลุดขึ้นมานะครับเบรกขึ้นมานะ เบรกขึ้นมาเนี่ย ก็ก็แสดงว่าอะไรครับใน เอช วัน จะกลายเป็น up trend ถูกไหมครับไอ้กรอบเขียวเนี่ยมันถือว่าเบรกขึ้นมากรอบเขียวจะถูกทำลายถูกไหมครับซึ่งไอ้กรอบเขียวนั้นจะกลายเป็นกรอบในการที่เราจะ buy ขึ้นมาใช่ป่ะอ่า buy ขึ้นมาครับ และเราจะมา sell ที่บริเวณนี้ด้วยเงื่อนไขของอะไรครับ ของอะไรไม่รู้อะแต่มันเป็นกรอบสีส้มซึ่งกรอบส้มเป็นกรอบของสี่ชั่วโมงและสี่ชั่วโมงเป็น downtrend ถูกไหมครับอ่าถ้าเราแพ้เนาะสมมติมันราคามันวิ่งขึ้นมาปุ๊บแล้วเรา sell แล้วเราแพ้นะครับ เราก็จะรอให้ราคาย่อกลับมาแล้วก็ buy ขึ้นไป นะ buy ขึ้นมาเพื่อเล่นใน setup นี้ของสี่ชั่วโมงนะครับถ้ามันขึ้นต่อสมมติมันมันวิ่งขึ้นต่อปุ๊บ เราจะแพ้ถูกไหมคือเราจะชนะของ เอช วัน เราจะแพ้ถูกไหมครับ คือเราจะแพ้ก่อนหนึ่งครั้งถูกไหมครับใน เอช วัน แล้วก็มาชนะของ เอช วัน แล้วก็มาแพ้ของสี่ชั่วโมงถูกไหม แล้วก็จะมีตำแหน่งนี้ที่หน้า sell ก็ไม่แน่พอราคามันย่อกลับมาคุณอาจจะได้ buy อีกหนึ่งครั้งขึ้นไปเพื่อ sell ต่อ ของสี่ชั่วโมงคือทำอย่างเงี้ยครับอยู่ที่ว่าท่านมอง ลักษณะไหนคือถ้าท่านทำกรอบสี่ชั่วโมงอย่างเดียวแน่นอนท่านก็จะไม่มีหน้า buy โอเคนะแต่ถ้าท่าน เล่นทั้งสองเนี่ย ท่านก็จะมีทั้ง buy ทั้ง sell นะครับซึ่งจากตัวอย่างนี้นะครับจะเห็นว่ากรอบราคามันค่อนข้างกว้างกว้างชิบหายเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าควรที่จะเล่นใน sub ย่อยด้วยไม่งั้นนี่เหงาแน่นอนเลยโอเคนะเนี่ยเหมือนเนี้ยถ้าเบรกเขียวได้ปุ๊บย่อกลับมาเราจะ buy ขึ้นไป แล้วพอถึงจังหวะเนี้ยนะครับเราก็จะหาจังหวะในการ sell นะครับถ้า sell แล้วมันเบรกขึ้นต่อเราจะรอมันย่อย่อแล้วเราก็จะ buy ขึ้นไปแล้วเราก็จะมาลุ้นอีกทีที่โซนนี้ของสี่ชั่วโมงนี่คือกรอบสุดท้ายแล้วที่เราจะมอง sell ในสี่ชั่วโมง โอเคนะครับมีแค่นี้จริงๆมีแค่นี้จริงๆนะครับ อืมมีแค่นี้จริงๆอ่ะทีนี้ ถัดมาอ่ะไปดูฝั่งคริปโตเคอเรนซีบ้างนะครับเมื่อวานนี้ก็บันเทิงเหมือนกันนะบันเทิงเหมือนกันหลอกกันแบบโอ้โหสุดยอดเลยครับ อ่ะไปดูฝั่งของคริปโตเคอเรนซีบ้างนะครับก็จะเห็นว่านะครับราคาเป็นไงเอ่ยหลุดกรอบผมหรือยัง ยังไม่เบรกกรอบเขียวนะครับ กรอบเขียวเป็นกรอบที่เราจะมอง buy ขึ้นไป ถูกไหมเพราะว่าอะไร นี่ไง ราคาทำ higher high ถูกไหมครับตราบใดที่ราคายังไม่หลุดกรอบเขียว เราก็จะ มอง setup หน้า buy ได้ นะครับ ในขณะเดียวกันไอ้กรอบเขียวเนี่ยนะ มันเป็น sub ย่อย ของ สี่ ชั่วโมง ซึ่ง สี่ ชั่วโมงเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เป็นอะไร เป็น downtrend แสดงว่าถ้าเรามอง สี่ ชั่วโมง ตอนนี้นะครับ ก็คือเป็น downtrend นะ แต่ณขณะนี้นะครับ ใน sub ย่อยของ สี่ ชั่วโมง มันคือ sideway จะพูดง่าย เข้าใจอย่าง คือถ้าเรามองภาพ สี่ ชั่วโมงนะ สมมติคุณปรับไป สี่ ชั่วโมงปุ๊บคุณจะเห็นไอ้ภาพกรอบนี้ คือกรอบ sideway ของ สี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเรามาดูใน เอช วัน เนี่ย มันไม่ มันไม่ sideway อ่ะ มันเป็นเทรนอยู่นะครับ มันเป็นเทรนอยู่นะ แต่ว่ามันแค่มัน ออกข้างไม่ใช่ <laughs> อ่ะ ตัด ตัดไป ตัดไป จ้างมันนะครับ เอาง่าย เอาง่าย วันนี้ก็คือ นะครับ สังเกตนะครับ เช็ค pattern ก่อน พักเท่าไหร่เนี่ย สามแปด แสดงว่าตรงนี้น่าจะลงมาจบในรูปแบบของ alternate bat นะครับ อ่า น่าจะจบ alternate bat ละใกล้ๆนะครับ ขาประมาณนี้นะครับ อ่า อ่ะ ตัวนี้ลงมาจบในรูปแบบของ alternate bat นะครับ แล้วราคาก็ดีดตัวขึ้น อ่ะ มาดูติดโซนอะไรบ้างอ่ะ น่าจะโซนนี้ครับ อ่า เดี๋ยวนะ น่าจะตำแหน่งนี้นะครับ คือตำแหน่งนี้นะครับ จริงๆมันจะมี เอช ดี ซี อยู่แถวนี้แหละ หรือบางท่านอาจจะมองว่าเป็น คิว เอ็ม แอล ก็ได้นะครับ มองไงเอ่ย ไหล่ซ้าย อ่ะ ไม่เอา ไหล่ซ้าย ถูกไหมครับ หัว ราคาทำ high high เห็นไหมครับ สอนไปแล้ว นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น คิว เอ็ม แอล นะครับ คิว เอ็ม แอล เนาะ อ่ะ ราคาลงมาติดโซนนะครับ ลงมาติดโซน อ่ะ ลองตี เอช ดี ซี ให้ดูหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวบางท่านสงสัย ถ้าเป็น เอช ดี ซี โซนผมตียังไงใช่ไหมอ่ะ ผมตีอย่างนี้ครับ ผมเอาแท่งนี้เห็นปะ จำแท่งนี้ นะครับ อ่ะ ถัดมาไหมครับ ราคาลงมาจบ pattern ดีดตัวขึ้น ราคายกทำ high high ไหม ยกไหม ยกแล้ว อ่ะ ราคา CHoCH แล้วนะครับ นี่ ที่เหลือทำไงครับ ราคายก high ทำไงครับ เราย่อกลับมา buy ครับสำหรับ บี ที ซี นะ วันนี้นะ ดูซิเราจะ buy ตรงไหนได้บ้าง อืม อ่ะ ถ้าถามผมจะมีตำแหน่งนี้ นะครับ ที่หนึ่งนะครับ stop loss อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ที่หนึ่งนะ โซนแรกนะครับ สามสิบนาที สิบนาที ตำแหน่งนี้ครับ ประมาณนี้ นะ stop loss อยู่เหนืออยู่ต่ำกว่าโซนก็ได้ครับ แล้วแต่ท่านเลย โอเค เพราะงั้น BTC วันนี้นะครับ วันนี้ผมจะรอ buy นะครับ ที่ สอง ราคานี้นะ ก็จะเป็นอันนี้ที่ หนึ่ง นะครับ อันนี้ที่ สอง นะครับ stop loss อยู่ที่เดียวกันนะครับ ซึ่งผมเทรดผ่าน Broker เอ็ก เอ็ม นะ มันจะทำมันจะเป็นแบบว่าทำ position size คำนวณ lot size ได้นะครับ ส่วนใครไปเทรดอย่างอื่นก็ไปดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับโอ้ยประมาณนี้นะครับ มี สอง ราคาสำหรับวันนี้นะครับ ที่เราจะเข้าเทรดนะครับ ที่ หนึ่งเก้าห้าแปดหนึ่งจุดเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าสองห้าหกจุดสี่เก้า โดยประมาณนี้แหละครับ หรือท่านจะมองว่าตำแหน่งนี้เป็น คิว เอ็ม แอล ก็ได้นะครับเนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ยเป็น คิว เอ็ม เป็น คิว เอ็ม แอล ก็ได้นะครับ เป็นพี่หลามก็ได้นี่แหละนะครับท่านก็หาจังหวะในการ buy ที่บริเวณนี้แหละครับพูดง่ายโอเคเนาะเพราะ BTC เนี่ยรอย่อแล้วก็ buy นะครับ เพราะว่าอะไร ก็คือตอนนี้เสมือนว่าเราโฟกัสกรอบสีเขียวอยู่ตอนนี้คือเรายังไม่คือเราไม่สนใจว่าตอนนี้สี่ชั่วโมงเป็นเทรนอะไรเนาะแต่เราเห็นว่าตอนนี้ใน เอช วัน เนี่ยมันเป็น up trend คือมันเป็นกรอบของการที่คุณต้อง buy แล้วก็เออเล่นมันก่อน เข้าใจเนาะคือเล่นมันก่อน แต่ถ้ามันหลุดแล้วเนี่ยสมมติมันหลุดเนาะมันหลุดลงมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้กรอบใหม่ของ เอช วัน เป็นกรอบหน้า sell เดี๋ยวเราค่อยมาเล่น sell ลงไป เข้าใจไหมอ่าคือตอนนี้เล่น setup ที่เราเห็นก่อนตอนนี้นะครับตอนนี้ก็คือราคา fall ลงมาจบในรูปแบบของ alternate bat แล้วก็มี เอช ดี ซี zone ตำแหน่งนี้ ราคาทำ high high เพราะนั้นย่อกลับมาก็หาจังหวะในการที่เราจะ buy ขึ้นไปนั่นเอง โอเคนะ โอเคนะอ่าซึ่งหลอกเยอะมากครับวันนี้เอ้ยเมื่อวานเนี่ยตัวคริปโตนะครับ หลอกแบบยก high high แล้วก็ไม่ไม่ไม่ขึ้นจริงโหเยอะมากนะเยอะมากนะครับก็นั่นแหละอย่างที่บอกก็คือว่าตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยถ้าจะเล่นก็คือแบบเล่นแค่คู่ สอง คู่อะคือถ้าเล่นหมดเนี่ยอันตรายครับ คือถ้าถูกนี่ถูกยกแผง ถ้าผิดก็ผิดยกแผงเหมือนกัน อันตรายเหมือนกันนะครับอ่ะโซน่าก็ลงมาจบในรูปแบบของอะไรเอ่ยน่าน่าจะจบในรูปแบบของ crab นะครับ จบ crab แล้วราคาก็ดีดตัวขึ้นเสียทรงนะครับ ตัวนี้ก็คือควรจะเก็บแล้วนะครับ คือควรจะออกตั้งแต่ตำแหน่งนี้แล้วนะครับ เนี่ยเราควรเลื่อน stop loss มาไว้ตำแหน่งนี้นะครับ ก็ออกนะครับ เราก็จะได้ อาร์ อาร์ ไปอยู่ที่เท่าไหร่ดูซิประมาณ หนึ่งต่อ สี่จุดเก้า โดยประมาณนะครับ แต่ถ้าใครที่ออกแถวๆนี้ทันก็จะได้ หนึ่งต่อเจ็ดก็ค่อนข้างเยอะนะอืมประมาณนี้ครับ ประมาณนี้อ่ะหมดแล้วเนาะอ่ะหมดแล้วเนาะโอเคอ่ะทีนี้ถัดมาสำหรับใครที่สนใจวิธีการเทรดด้วย Harmonic Pattern นะครับ อยากเรียนรู้นะครับ ซึ่ง ซึ่งเป็นระบบเทรดที่ ผมก็ใช้มาหลายปีนะ ก็ยังใช้ได้ดีครับ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการตามตลาดไปด้วยนะอืมคือถ้าเทรดเหมือนเดิมมันก็ไม่รอดนะครับโอเคอะ ตัวนี้นะครับก็คือผมเนี่ยนะ ได้เรียงลำดับวิธีการเรียนรู้ไว้ให้แล้วนะครับ โดยท่านเข้าไปที่คลิปวิดีโอสักคลิปหนึ่งนะครับ คลิปไหนก็ได้นะ เลื่อนมาด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่าผมเนี่ยเรียงลำดับเนื้อหาไว้ให้แล้ว ก็มาเรียนซะให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ความรู้เสริมเนี่ยก็ต้องเรียน นะครับ มันจะทำให้ท่านเนี่ยเทรด Harmonic ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โอเคเนาะ ส่วนใครที่ต้องการสมัครสมาชิกก็คลิกที่คำว่าสมัครนะครับ สมาชิกรายเดือนนะที่เป็นระบบวิเคราะห์ก็คลิกที่คำว่าสมัครนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนซะ ซึ่งไอตัวเนี้ยนะครับ เราทำผ่าน YouTube เนี่ย ถ้าเราทำผ่าน YouTube เนี่ย มันก็จะมีทั้งตัด True Money True Money Wallet อะแล้วก็ผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะครับอ่ะก็จะเป็นคำนี้ โอเคเนาะ ถัดมา ถัดมาสำหรับใครที่ ชำระผ่านการโอนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับมาอ่านรายละเอียดที่ห้องนี้ได้ นะครับ ห้องนี้นะ ก็อ่านซะ อย่างเช่น มีระดับ มีสี่ระดับเนาะ มี พันห้าร้อย มี เก้าร้อย มี สามร้อย มี ห้าสิบ บาท อะไรเงี้ย ต่อ ไอ บี ลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Broker เอ็กซ์ เอ็ม เนาะ อ่า จาก พันห้าร้อย เหลือ พันหนึ่ง จาก เก้าร้อย เหลือสาม เอ้ย เหลือ หกร้อย จาก สามร้อย เหลือ สองร้อย อย่างเงี้ยครับ ก็ค่อนข้างถูกนะ นะ ค่อนข้างถูกก็อาจจะตัวนี้ก็ได้ครับเนี่ย สามร้อย เนี่ย สองร้อย บาทต่อเดือน คือแบบถูกมากๆแล้วอ่ะ อืม แล้วก็คอร์สเรียนที่เปิดอยู่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นวิธีการเทรดด้วย Harmonic Pattern แล้วก็มีการนำเอา Smart Money Concept เข้ามานะครับ มาช่วยในการไล่ของราคา คือมาไล่โครงสร้างราคา เหมือนที่ท่านเห็นในชาร์ตผมอ่ะ อ่า ผมจะมีทั้งการ Mark Swing ใช่ไหม แล้วก็เทรดด้วย Harmonic เอามาผสมกันนะครับ เอา เอส เอ็ม ซี มาผสมกับ Harmonic ก็เลยออกมาเป็นคอร์สที่ชื่อว่า เอช เอ็ม ซี นะครับ ก็คือ Harmonic Pattern Concept นั่นเอง โอเคเนาะ อ่า ราคาคอร์สนะครับ ข้อดีข้อเสียเขียนมาให้แล้ว คำถามที่พบบ่อย นะครับ ก็ประมาณนี้ก็มาศึกษา อ่านเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็สำหรับสมาชิกรายเดือน ไม่ว่าท่านจะเป็นสมาชิกที่เป็น sub สามร้อย เก้าร้อย หรือ พันห้าร้อย อะไรก็ตามเนี่ยนะ ถ้าท่านสะสมครบ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ผมก็จะปรับให้ท่านเป็นนักเรียน full course ของผมทันที นะครับ แล้วท่านก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายรายเดือน คือไม่ต้องจ่ายรายเดือนให้ผมอีกต่อไป นะครับ ไม่ต้องจ่ายอยู่ด้วยกัน คือโอ้โห เก้าร้อย อ่ะ sub จนครบหมื่นอ่ะ แสดงว่าคุณ sub ผมมามาสิบเดือนถูกไหม สิบเดือนกว่า โอ้โห ทำไม่รักกันจริงอยู่ไม่ถึงสิบเดือนหรอกครับ ถูกไหม เพราะนั้นเนี่ยปรับให้เลยเป็นนักเรียน full course อยู่ด้วยกันยาวๆฮะ โอเคนะครับ วิธีการส่งบทวิเคราะห์ผมก็จะเป็นนี้ครับ มาดูในห้องบทวิเคราะห์นะ อ่า ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่า ก็คือตอนเช้าเนี่ยนะครับ สายๆเราจะส่งคู่ที่ผมโฟกัสก่อน นะครับ อย่างเช่นอันนี้เมื่อวานเนาะ อันนี้คือคู่ที่เราโฟกัส นะครับ นี่คือเราโฟกัส เมื่อถึงคู่ที่พร้อมที่จะเล่นผมจะเริ่ม mentor ให้แบบนี้ นะครับ คือเอาจนแบบรำคาญเลยอะ โอเคไหมอ่าก็จะเริ่ม mentor ให้นะครับจนถึงประมาณสักสี่ห้าทุ่มผมก็จะเริ่มพักผ่อนละนะครับคือไม่ไหวที่เหลือคือปล่อยให้ท่านเนี่ย เล่นกันเองละ โอเคนะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีทั้งห้องอ่า forex ห้องคริปโตนะครับอ่าคริปโตก็จะไม่ไม่ไม่ได้โฟกัสให้เท่าไหร่คือเพราะว่าผมทำคนเดียวเนาะ ถ้าโฟกัสคริปโตให้นี่ผมตายเลย นะครับ โอเคนะคือจะส่งให้นะครับ อ่าคือส่งอ่าตำแหน่งหรือ setup ที่ที่ที่น่าสนใจในวันนั้นแล้วก็บางตำแหน่งที่พร้อมเล่นก็จะใส่ราคาให้ด้วยเช่น อ่าตัวไหนล่ะ อย่างเช่นอ่าอย่างเงี้ยครับ ตัวชิบะอย่างเงี้ยสมมุติว่ามันอ่ะราคามันพร้อมเล่นแล้วผมก็จะส่งให้ นะครับส่งป้ายราคาลงไปด้วยเนี่ย โอเคเนาะ ก็จะมีประมาณนี้ นะครับอ่าส่วนห้องซึกน้อง signal ก็คือเป็นห้องที่กดนะครับคือพร้อมกดอ่ะคือถ้าขี้เกียจดูบทวิเคราะห์ก็คือ signal มากดตามครับวาง ที บี เอส แอล แค่นั้นเอง โอเคนะครับก็จะมีแค่นี้นะครับอ่านี่ก็จะเป็นสมาชิกที่คุยกันในห้องอะนะห้องพูดคุยก็จะประมาณนี้ นะครับส่วนห้องส่งการบ้านก็มี เห็นไหมครับมา ประมาณนี้ นะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ